กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้ครับก็มีข่าวมานำเสนอกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับข่าวแรก Triple H อัปเดตอาการบาดเจ็บของ 2 นักมวยปล้ำหลังจบศึก Backlash ศึก Backlash ที่ดุเดือดและวุ่นวายได้จบลงไปแล้วนะครับพร้อมกับเหล่านักมวยปล้ำหลายคนที่ยังคงรู้สึกถึงผลกระทบจากแมตช์ที่พวกเขาผ่านมา โดยโชว์ครับเริ่มต้นด้วยแมตช์ 4-Way หรือแมตช์สี่เส้าเพื่อชิงแชมป์ US ซึ่งเจคอบฟาทูครับสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้โดยการกด LA Knight ขณะที่เดเมียนพีทและดรูว์แมคอินไทร์ไปสู้กันอีกฝั่งหนึ่งของสนาม ก่อนที่เดเมียนพีสครับจะจับดรูว์แมคอินไทร์ฟาดกับโต๊ะด้วยท่า Sound of Heaven ด้วยความรุนแรงของแมตช์ครับทำให้มีทั้งแผลฟกช้ำและอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น จนมีข่าวออกมาอย่างจริงจังว่าดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง ซึ่งระหว่างการแถลงข่าวหลังจบศึก Backlash นะครับ Triple H ครับได้เปิดเผยถึงระดับความเสียหายของนักมวยปล้ำในแมตช์นี้ Triple H บอกว่าเจคอบฟาทู เดเมียนพีท ดรูว์แมคอินไทร์ LA Knight พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก โชคดีที่ทุกคนเนี่ยปลอดภัย เดเมียนพีทน่าจะมีฟันโยกอยู่ในปากของเขาอีก 2-3 วันน่าจะดีขึ้น ส่วนดรูว์แมคอินไทร์มีอาการบาดเจ็บบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมดีใจมากที่มันจบลงได้ดีแบบนี้ อย่างไรก็ตามครับเจคอบฟาทูและผู้ท้าชิงทั้ง 3 คน ไม่ใช่แค่ผู้คนที่มีส่วนร่วมในแมตช์นี้เท่านั้น เพราะว่าโซโลสโคอาครับก็เข้ามามีบทบาทในช่วงท้ายของแมตช์เช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาไม่ได้มาคนเดียว ในขณะที่ LA Knight ครับกำลังจะเล่นงานโซโลสโคอากับถูกอดีตนักมวยปล้ำจาก New Japan Pro Wrestling อย่างเจฟคอบเข้ามาโจมตี เจฟคอบกระโดดข้ามที่กั้นคนดูเข้ามาเล่นงาน LA Knight ครับแล้วก็เหวี่ยงเขากลับขึ้นไปบนเวทีทำให้เจคอบฟาทูสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดายต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเจฟคอบเนี่ยจะมีบทบาทอย่างไรในกลุ่มของบัตรไลน์แต่จากสีหน้าของเจคอบฟาทูแล้วครับเขาอาจจะไม่พอใจกับการที่กลุ่มเนี่ยได้สมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่ม ในเรื่องนี้นะครับผมต้องบอกว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างโชคดีที่ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรมาก เพราะต้องบอกว่าแมตช์สี่เส้านี้ครับน่าจะเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดใน Backlash เลย การต่อสู้บนเวทีเนี่ยมันดูเดือดเร้าใจเอาเรื่อง ถึงแม้การต่อสู้และตัวแมตช์เนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นไปสักหน่อย เพราะมันต้องให้ spot กับการเปิดตัวนักมวยปล้ำใหม่ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ และมันคงจะน่าเสียดาย ถ้าการปล้ำที่สนุกสนานคราวนี้ทำให้นักมวยปล้ำได้รับบาดเจ็บจริงๆ ดังนั้นการที่ Triple H ออกมาประกาศว่านักมวยปล้ำไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก ก็ถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะครับ ข่าวต่อมาครับ วงการมวยปล้ำร่วมไว้อาลัยให้กับตำนานสาย hardcore อย่าง Sabu วงการมวยปล้ำครับได้สูญเสียหนึ่งในนักมวยปล้ำที่กล้าท้าทายความตายที่สุดตลอดกาลเมื่อ Sabu หรือว่าเทอร์รี่บังนะครับได้เสียชีวิตลงในวัย 60 ปี Sabu เนี่ยถูกยกย่องเป็นหนึ่งในผู้เปลี่ยนแปลงวงการมวยปล้ำอย่างแท้จริง การใช้ท่าผาดโผนโต๊ะไม้และร่างกายของตัวเองเป็นอาวุธ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยปล้ำชื่อดังมากมายในยุคหลังๆนะครับ และด้วยเหตุนี้เองนักมวยปล้ำหลายคนในวงการก็ร่วมแสดงความไว้อาลัยผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับเขาที่สุดอย่างร็อบแวนแดมครับก็โพสต์ไว้อาลัยด้วยอีโมจิง่ายๆ แต่ทรงพลังอย่างการชูนิ้วมือขึ้นฟ้า อดีตนักมวยปล้ำจาก ECW หลายคนก็ร่วมไว้อาลัยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูลลี่เล แฟรนซี่ ราชินีแห่ง Extreme อดีตแชมป์โลก ECW อย่างมาซาโตะ ทานากะ แล้วก็เดอะบูมินี Sabu เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำไม่กี่คนนะครับที่ได้ขึ้นปล้ำแทบทุกสมาคมหลักของโลก ทั้ง WWE aew และ TNA ซึ่งก็ต่างให้คำแถลงออกมาร่วมแสดงความเสียใจ Sabu ขึ้นปล้ำแมตช์สุดท้ายของเขาให้กับ GCW ในช่วงสุดสัปดาห์ของ WrestleMania 41 นะครับ โดยเป็นแมตช์ลวดหนามที่ไม่มีเชือกเวทีกับโจอี้ จาเนล่านะครับ ซึ่งทั้งบัญชีของ GCW และเจ้าของสมาคมเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งเช่นเดียวกัน ในขณะที่คู่ปรับที่แฟนๆ ECW จดจำได้ดีที่สุดของเขาอย่าง Taz นะครับ ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในหน้า X ของตัวเอง แสดงถึงความรู้สึกที่เขามีต่อ Sabu ในขณะที่ Abyss คู่ปรับคนสำคัญในยุค TNA ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ของ WWE ก็แสดงความเสียใจอย่างสุดหัวใจเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ครับด้วยจำนวนผู้คนที่ Sabu สร้างแรงบันดาลใจให้ไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นักมวยปล้ำจากทั่วทุกมุมโลกต่างร่วมไว้อาลัยให้กับตำนานฮาร์ดคอร์คนนี้ หลายคนแชร์ความทรงจำส่วนตัวที่มีร่วมกัน บางคนกล่าวขอบคุณ Sabu ที่มอบทั้งร่างกายและชีวิตให้กับธุรกิจที่เขารัก และช่วยหล่อหลอมให้มันเป็นแบบทุกวันนี้ ข่าวต่อมาครับเนโอมิพูดถึงเวลาของตัวเองในการอำลา WWE เพื่อมีลูก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับนักมวยปล้ำหญิงของ WWE อย่าง Alexa Bliss แล้วก็ Becky Lynch เคยหยุดพักจากสังเวียนชั่วคราวเพื่อโฟกัสกับชีวิตด้านอื่น โดยเฉพาะการเป็นแม่นะครับ ในกรณีของเนโอมิเนี่ยเธอเคยเป็นแม่เลี้ยงลูกของจิมมี่อูโซทั้งสองคนจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มาแล้ว ตอนนี้ครับเธอกำลังคิดจริงจังเกี่ยวกับการมีลูกกับจิมมี่อูโซด้วยตัวเอง เนโอมิด้วยวัยอายุ 37 ปีครับรู้ดีว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการมีลูกของเธอเนี่ยกำลังจะหมดลง โดยเฉพาะเมื่อเธอมีรังไข่เพียงข้างเดียวทำให้เธอรู้สึกว่าถ้าจะมีลูกจะต้องรีบตัดสินใจทันที ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่มีโอกาสอีกเลย อย่างไรก็ตามครับการหยุดปล้ำเพื่อสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอเช่นเดียวกัน เนโอมิบอกว่าเราควรเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด หรือแค่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ดี มันก็ดีอยู่นะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาถึงจุดที่ลังเลกับการตัดสินใจแบบนี้ ฉันเคยอยากมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย อยากมีหลายคนด้วย แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอายุก็เริ่มเยอะแล้ว อายุ 37 มันไม่เหลือเวลาแล้ว ฉันต้องคิดเรื่องนี้แบบจริงจัง ฉันต้องหยุดพักเพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีถ้าจะมีลูกกันจริงๆ ฉันจะต้องเริ่มกระบวนการนั้นเร็วๆนี้ ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันอยู่ในใจของฉันมาตลอด และทำให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ใน WWE เนี่ยมีค่ามากขึ้น นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ฉันทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของฉันแล้วจริงๆ ในตอนนี้นะครับเนโอมิมีบทบาทอย่างเข้มข้นในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเจดคาเกลอดีตพันธมิตรที่กลายมาเป็นศัตรูกัน โดยในตอนล่าสุดของ SmackDown ครับเธอได้จับคู่กับไนอาแจ็คเพื่อต่อสู้กับเจดคาเกลแล้วก็ทิฟฟานี่สแต็กตันในเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเธอดูมีช่วงเวลาที่ดีอยู่แหละทุกคนมันก็เลยทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเรามองว่าเรื่องของการหยุดพักเพื่อรักษาร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการมีลูกนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุมากขึ้นแล้ว และที่สำคัญครับเนโอมิก็ไม่ได้มีสภาพร่างกายที่เหมาะสมกับการมีลูกด้วย อย่างที่เราเห็นในข่าวนะครับก็คือเธอมีรังไข่เพียงข้างเดียว ก็อาจจะทำให้การมีลูกเนี่ยยากขึ้นก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีอันตรายต่อร่างกายของเธอมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าตัดสินใจที่จะมีลูกเมื่อไหร่ก็ขอให้ปลอดภัยกับการตั้งครรภ์และมีชีวิตที่ดีต่อไปนะครับ ข่าวต่อมาครับคู่เอกของ Saturday Night Main Event ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว WWE ครับประกาศอย่างเป็นทางการว่าแมตช์คู่เอกสำหรับรายการ Saturday Night Main Event ที่จะออกอากาศทาง NBC และ Peacock จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกครับ ตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้ว่าเจอูโซเนี่ยจะป้องกันแชมป์ World Heavyweight Champion กับโลแกนพอลในรายการดังกล่าว ซึ่งจะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 24 พฤษภาคม ก่อนหน้านี้ครับโลแกนพอลได้บุกโจมตีเจอูโซหลังจากที่รายการ Raw จบลงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยในตอนนั้นครับเจอูโซเพิ่งป้องกันแชมป์กับเซธ โรลลินในคู่เอกของรายการ และ CM พังเนี่ยก็เข้ามาแทรกแซงจนนำไปสู่การปรับแพ้ฟาวทำให้เจอูโซเนี่ยยังคงครองแชมป์เอาไว้ได้ และคราวนี้ครับเจอูโซก็จะต้องมาป้องกันแชมป์กับโลแกนพอล ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่าเขาคงหาคนที่คนดูจะโห่แน่ๆ เพื่อมาเจอกับเจอูโซนะครับเป็นการการันตีว่ายังไงเนี่ยคนจะต้องเชียร์เจอย่างแน่นอน เพราะด้วยสถานการณ์ของเจอูโซในตอนนี้ครับมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่ง มันอยู่ตรงกลางระหว่างคนเชียร์และไม่เชียร์ ถ้าเอานักมวยปล้ำที่แฟนๆชอบมาชิงแชมป์กับเจ เจอาจจะโดนโห่ก็ได้ ซึ่งไม่ดีต่อภาพลักษณ์เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นโลแกนพอลจึงเข้ามามีบทบาทตรงนี้ แต่ในมุมนึงครับก็ต้องยอมรับว่าแม้คนจะเกลียดโลแกนพอลมากแค่ไหนก็ตาม เขาก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความทุ่มเทความสามารถมาทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คนมีชื่อเสียงใน WWE แต่หลายๆคนครับก็เริ่มที่จะยอมรับเขาในฐานะของนักมวยปล้ำแล้วด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถึงแม้โลแกนพอลเนี่ยการปล้ำพื้นฐานจะยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ทุกแมตช์จะมีอะไรให้เราดูและได้ประทับใจอยู่เสมอ ดังนั้นแล้วครับผมมองว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้าง ถึงแม้มันจะน้อยก็ตาม ที่คนดูเนี่ยจะหันหลังให้กับเจอูโซและหันไปเชียร์โลแกนพอลแทน ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม ก็อยากให้ลองดูกรณีของโดมินิกมิสเตริโอเป็นตัวอย่าง ที่ตอนแรกเนี่ยผู้คนไม่ยอมรับ แต่ตอนนี้ครับเขากลับมีคนเชียร์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ข่าวต่อมาครับ Wyatt Sicks อาจจะกำลังกลับมาอเล็กซาบลิสครับกลับมาปรากฏตัวใน WWE อีกครั้งในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาในรายการ SmackDown และดูเหมือนว่า Wyatt Sicks เนี่ยก็อาจจะตามมาในไม่ช้า อดีตแชมป์หญิง 5 สมัยครับปรากฏตัวในฐานะ partner ลับของเซรีนาเวกาในแมตช์ tag team และเอาชนะเชลซีกรีนและไปเปอร์เนวินด้วยการใช้ท่า Sister Abigail นี่ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของอเล็กซาบลิสในรายการโทรทัศน์นะครับนับตั้งแต่ศึก Elimination Chamber เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมารายงานระบุว่าอเล็กซาบลิสเนี่ยได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับ WWE เมื่อต้นปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนครับแปลกใจที่เธอถูกออกจากหน้าจออย่างรวดเร็ว หลังจากกลับมาใน Royal Rumble เพียงเท่านั้น ก่อนหน้านี้ครับมีการคาดการณ์กันอย่างมากว่าอเล็กซ่าเนี่ยจะมีบทบาทใน WrestleMania แต่เนื่องจาก Uncle Howdy ได้รับบาดเจ็บครับก็ทำให้เธอและ Wyatt Sicks ถูกตัดออกจากแผนของ WrestleMania ในปีนี้ เนื่องจาก Alexa Bliss ครับมีความเชื่อมโยงกับตำนานของ Wyatt Family มาอย่างยาวนาน หลายคนจึงคาดว่าเธอเนี่ยจะกลับมาเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ในอีกไม่ช้า และการกลับมาของเธอครับอาจจะเป็นโดมิโนตัวแรกของการพา Wyatt Sicks กลับเข้าสู่เนื้อเรื่องของ SmackDown มีรายงานนะครับว่าโบดาลัสหรือว่า Uncle Howdy เนี่ยได้รับการเคลียร์ให้ขึ้นปล้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่สมาชิกคนอื่นในกลุ่มครับก็เริ่มส่งสัญญาณผ่านโซเชียลมีเดียบางคนถึงขั้นกลับมาซ้อมบนเวทีแล้ว PW Insider นะครับรายงานว่าเอริกโรวานเนี่ยถูกพบใน WWE Performance Center ที่โอร์แลนโดซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังเตรียมตัวกลับมาขึ้นปล้ำในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานอีกว่าไม่เพียงแต่อเล็กซาบลิสจะเข้ามามีบทบาทในกลุ่มของ Wyatt Sicks เท่านั้น แต่เธอเนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของ Wyatt Sicks อีกด้วยนะครับ ซึ่งหากเป็นจริงคำถามสำคัญก็คือชาร์ลอตแฟลร์จะมีบทบาทอย่างไรในเรื่องราวนี้ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเราเห็นอเล็กซาบลิสได้เข้ามาเผชิญหน้ากับชาร์ลอตแฟลร์หลังเวที และกล่าวว่ามีเรื่องที่จะต้องคุยกัน เป็นการวางเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งเราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าการกลับมาของ Wyatt Sicks ครับอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่การกลับมาของ Alexa Bliss เป็นสิ่งที่จะต้องเอากลับมาอยู่แล้ว เหตุผลก็เพราะว่ามูลค่าของ Alexa Bliss ครับมีค่าเกินกว่าที่จะไม่ใช้งาน แม้ว่าเนื้อเรื่องของ Wyatt Sicks กับ Alexa Bliss จะเกี่ยวโยงกันมาก แต่ในมุมนึงครับกลุ่มของ Wyatt Sicks เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจ หรือสามารถสร้างเนื้อเรื่องระยะยาวได้เลย ทั้งจำนวนคนที่เยอะเงื่อนไขในการทำเนื้อเรื่องและนักมวยปล้ำคนอื่นๆ ที่จะมาเจอกับกลุ่มนี้ คือด้วยความที่กลุ่มนี้เนี่ยมันเหมือนผู้ไถ่บาปอะไรแบบนั้น ดังนั้นแล้วครับมันจะต้องจบลงด้วยชัยชนะเสมอ เพื่อคงความเก่งกาจของกลุ่มเอาไว้ ดังนั้นแล้วกลุ่มไหนหรือว่านักมวยปล้ำคนไหนที่จะมามีเรื่องด้วย ก็น่าจะต้องเป็นกลุ่มที่อยู่ในระดับกลาง ที่สามารถมานอนให้ Wyatt Sicks ได้อย่างไม่ติดขัดอะไร ถ้าถามผมในตอนนี้นะครับเป้าหมายที่ดูจะเหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นซานโตสเอสโคบาซึ่งกำลังมีปัญหากับเบอร์โตในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยกลุ่มของซานโตสเอสโคบาอย่างเลกาโดเดลเฟทัสมาเนี่ยก็เน้นเรื่องราวของการเป็นครอบครัวอยู่แล้ว แต่กลับเพิ่งมีปัญหากันเองภายในครอบครัวไปทำให้เบอร์โตเนี่ยไม่พอใจและเดินหนีออกไปจากครอบครัวนะครับซึ่งมันก็มาเกิดในช่วงที่อเล็กซาบลิสกลับมาพอดี ดังนั้นถ้า Wyatt Sicks จะกลับมาด้วยคอนเซปต์เดิมซานโตสเอสโคบาครับก็ดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ด้วยเงื่อนไขที่ว่ามีปัญหาครอบครัวอยู่ใน SmackDown และเป็นกลุ่มที่มีจำนวนคนนั่นเอง ดังนั้นซานโตสเอสโคบาหรือว่ากลุ่มเลกาโดเดลเฟทัสมาก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเนื้อเรื่องในการกลับมาของ Wyatt Sicks นั่นเอง อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ